กราบคารวะอาจารย์หมอเขียนดรเจเพชรกระจนที่เคารพอย่างยิ่งกับครูรุและพี่น้องทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาภาแซ่ลิ้มชื่อเล่นชื่อน้องบุญพิมพ์ภัย อยู่มหนึ่งอายุสิบสามปีกำลังศึกษานักเรียนวิชชารามภาคสมทบ วันนี้หนูจะมาส่งการบ้านค่ะ คือมา ตอนที่เรียนครับที่หนึ่งแล้วน้องก็ใช้ให้ไปต่อเลโก้ให้ แล้ว มันจะมีชิ้นหนึ่งที่มันต่อไม่ได้ แล้วทีนี้กิเลสหนูมันก็มากิเลสหนูมันว่าโอ๊ยทำไมต่อยากต่อเย็นจัง แล้วครูก็เรียกหนูไปคุยกันในห้องค่ะ แล้วกิเลสหนูมันก็ไม่ยอมค่ะ แล้ว มันมีอีกเรื่องนึงเรื่องที่ว่าอืมน้องข้างล่างเขาร้องไห้แล้วกิเลสมันบอกว่า โอ๊ยอยากลงไปช่วยน้องจังแต่หนูก็สวนมันไอ้เกดว่าไอ้เกด ถ้าแกลงไปแล้ว แกจะไปช่วยอะไรน้องเขามั่งฮะแกจะไปเขย่าไปน้องเขาเหรอ แล้วไอ้กิเลสมันก็ยอมค่ะ จบแล้วค่ะ
กิเลสมันยอมอะไรอ่ะ มันยอมอะไรยอมไม่ไปเหรอคะ
ยอม ยอมไม่ไปค่ะยอมไม่ไปต่อเลยก็ให้น้องค่ะ
อืมโอเค ตอนนี้ใช้เวลานานไหมคะคุยกับกิเลส
ใช้เวลานานค่ะ
เอานานอยู่เหรอลูก
ค่ะ
กิเลสคุยยากเหรอวันนี้คุยยากเหรอคะ
กิเลสคุยยากมากเลยค่ะ
คุยยากมากเลย โอ้แต่ก็ยังทำสำเร็จนะก็ยังคุยกันจนจบได้นะคะ น้องบุญก็ถือว่าน้องบุญมีฝีมืออยู่ ใช้เวลาหน่อยแต่น้องบุญก็จัดการคุยกับกิเลสได้สำเร็จนะคะก็ทำแบบนี้ไปนะลูก
ค่ะ
จ้าอนุโมทนาจ้า
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปอภัยเลาะ